สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ วันนี้เรามารีวิวอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ ที่เราเตรียมส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ เป็นตัวรุ่นบรรทุกอยู่ที่8 ถึง 10 ตันนะคะ รุ่นนี้ถือว่าขายดีฮิตฮอตกันเลยนะคะ ชุดช่วงล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบคันหน้าเพลาท้าย อีซูซุ110นะคะ เกียร์เป็นของ Isuzu นะคะ แล้วก็ตัว slow เป็นนิสสันนะคะ ชุดกระบอกดำตัว 4 ตันยกได้ไม่เกิน 12 ตันนะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu 3,000 เทอร์โบอินเตอร์นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็เพิ่มเติมในส่วนของชุดเครื่องเสียงไปให้ด้วยค่ะ ระบบเบรกจิฟฟี่ค่ะ ชุดโครงคัสซีเหล็กรางน้ำขนาด 6 นิ้วนะคะ ดามซับด้านในยิงยาวไปจนถึงใต้ที่นั่งกันเลยนะคะ กระบอกน้ำเป็นกระบอกน้ำใหม่นะคะ ขนาด 4 ตันยกได้ที่ไม่เกิน 12 ตันค่ะ ชุดแหนบเป็นแหนบ7เซนแหนบใหม่นะคะ รองรับตัน น้ำหนักได้ถึง 10 ตันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งสเปคเป็นตัวยางไซส์ตัวหน้านะคะ 750 ขอบ 16 ค่ะยางหลัง 825 ขอบ 16 ค่ะ ตัวท่อนะคะ เป็นท่อแฝด3ค่ะ หล่อแบบนี้เลยนะคะ บานทับทิมสะท้อนแสงนะคะ มีให้พร้อมเรียบร้อยเลย พร้อมตะขอลากจูงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ โครงสร้างของตัวกระบะนะคะ เราใช้เป็นเหล็กรางน้ำนะคะ ลูกตั้งด้านหลังก็ใช้เป็นเหล็กรางน้ำเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวในส่วนของตัวรถอีแตนคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ กับสเปคช่วงล่างที่สมส่วนลงตัว หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถซื้อได้ทางระบบเงินสดซื้อผ่านธกสแล้วก็แบบแบ่งจ่าย2งวดค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาของเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 460,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของระบบเบรกจิฟฟี่หรือชุดเครื่องเสียงนะคะ ราคาก็จะบวกเพิ่มขึ้นไป สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จบเสร็จสรรพไปอยู่ที่ 485,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0878742040 และ 0910187005 อีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมผลงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า